เมื่อระบบปุโรหิตเปลี่ยนจากระบบแบบอาโรนมาเป็นแบบเมลคีเซเดกระบบธรรมบัญญัติก็เปลี่ยน จากธรรมบัญญัติที่เขียนภายนอกที่แผ่นหินมาเป็นธรรมบัญญัติที่เขียนที่ภายในวิญญาณ พี่น้องที่รักครับถ้าพี่น้องจะฟังจนจบพี่น้องจะเข้าใจถึงเรื่องนี้และจะเข้าใจว่าเราจะทำยังไงเพราะว่ามันมีมุมมองที่ผิดสองด้านด้านหนึ่งบอกว่าใช้ธรรมบัญญัติทั้งหมดผิดอีกด้านหนึ่งบอกว่า โอเคผู้เชื่อใน พันธสัญญาใหม่ไม่มีกฎอะไรเลยผิดเหมือนกันวันนี้เราจะมาดูกันและตอบคำถามจากพระคัมภีร์โดยจะดูจากพระคัมภีร์ฮีบรูเป็นหลักบทที่เจ็ดข้อสิบสอง แปด สิบ สิบ สิบหกแล้วก็เยเรมีย์บทที่สามสิบเอ็ดข้อสามสิบสาม สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อโอเค ตอนนี้หัวข้อของเราก็คือการครอบครองแบบกษัตริย์ด้วยการเข้าใจ ว่าธรรมบัญญัติเป็นบทเฉพาะกาล คือธรรมบัญญัติจำเป็นต้องเปลี่ยนและ เลิกใช้โอเคเนื่องจากระบบปุโรหิตเปลี่ยนให้เราดูด้วยกันในพระคำของพระเจ้า ในพระคัมภีร์ฮีบรูบทที่เจ็ดข้อสิบสองโอเคผู้เขียนพูดชัดเจนบอกว่าเพราะเมื่อระบบปุโรหิตปุโรหิตเปลี่ยนแปลงแล้วก็คือระบบปุโรหิตเดิมก็คือระบบแบบ โอเคอาโรนเมื่อเปลี่ยนแปลงแล้วเป็นระบบใหม่คือระบบตามแบบของเมลคีเซเดคพระคัมภีร์บอกว่าธรรมบัญญัติก็จำเป็นต้องเปลี่ยนไปด้วยพี่น้องเห็นไหมครับ ฉะนั้นเมื่อมีการเปลี่ยนระบบปุโรหิตจากระบบของอาโรนเป็นระบบของเมลคีเซเดคก็คือตามแบบพระเยซูหมายถึงพระเยซูนะเป็นแบบนี้ฉะนั้นธรรมบัญญัติที่เคยถูกเขียนที่แผ่นหินภายนอกก็จำเป็นต้องเปลี่ยนไปด้วยโอเคถามว่าเปลี่ยนยังไง ในฮีบรูบทที่แปดข้อสิบ แล้วก็จริงๆมันตรงกับบทที่สิบข้อสิบหกซึ่งอ้างมาจากเยเรมีย์บทที่สามสิบเอ็ดข้อสามสิบสามบอกว่าเพราะนี่คือพันธสัญญาที่เราจะทำกับชนชาติอิสราเอลภายหลังสมัยนั้น โอเคบางตอนเขียนชัดเจนเลยเพราะนี่คือพันธสัญญาใหม่ที่เราจะทำกับชนชาติอิสราเอลภายหลังสมัยนั้นก็คือภายหลังจาก ธรรมบัญญัติหรือพันธสัญญาเดิมโอเคองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัส เราจะบรรจุ <laughs> ไม่ใช่บรรจุบรรจุธรรมบัญญัติทั้งหลายของเราไว้ในจิตใจของพวกเขาและเราจะจารึกมันไว้ในใจของพวกเขาพี่น้องเห็นยังก็คือระบบในพันธสัญญาใหม่นั้นก็คือพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่ไม่มีธรรมบัญญัติมีครับแต่ธรรมบัญญัตินี้ถูกบรรจุไว้ในจิตใจอยู่ถูกบรรจุอ่าถูกจารึกไว้ในใจของเขาก็คือถูกไว้ภายใน ฉะนั้นพี่น้องเห็นยังให้พี่น้องเข้าใจเลยว่านี่เป็นสิ่งที่เป็นจริงฉะนั้นเมื่อมีธรรมบัญญัติเนี่ยเขียนไว้ในวิญญาณในจิตใจของเราซึ่งเป็น บัญญัติในพันธสัญญาใหม่ ธรรมบัญญัติในพันธสัญญาเดิมบนแผ่นหินก็เป็นอันยกเลิกฟังนะครับไม่ได้ยกเลิกเพราะล้มเหลวแต่ยกโลกยกเลิกเพราะประสบความสำเร็จเพราะว่าเป็นเจตนาของพระเจ้าที่ให้ธรรมบัญญัติมีเนี่ยก็คือเพื่อจะให้เป็นบทเฉพาะกาลโอเคบทเฉพาะกาลของพันธสัญญาอับราฮัมก็คือเพื่อรอพงพันธุ์มาฉะนั้นตามที่พระคัมภีร์ฮีบรูบทที่แปดข้อสิบสามบอกแหละเมื่อมีการป่าวประกาศถึงพันธสัญญาใหม่ ในเวลานั้นก็คือธรรมบัญญัติก็เริ่มตกรุ่นทันทีเพราะอะไรไม่ใช่เพราะว่าเออมันล้มเหลวไม่ครับเพราะว่าพระเจ้าวางไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าในที่สุดแล้วจะต้องมีคนมาโอเครับ พันธสัญญาอับราฮัมซึ่งก็คือพงพันธุ์ฉะนั้นเมื่อมีการป่าวประกาศถึงสิ่งนี้ป่าวประกาศถึงพันธสัญญาใหม่คือจริงๆก็คือเป็นการมาของพงพันธุ์โอเคฉะนั้นเริ่มตกรุ่นเลยแล้วฉะนั้นเมื่อพระเยซูมาจนถึงปุ๊บสิ้นพระชนฟื้นขึ้นมา โอเคก็คือพงพันธุ์มาแล้ว แล้วเมื่อใครก็ตามที่เราใครก็ตามเชื่อในพระเยซูคริสต์คนเหล่านั้นได้บัพติศมาเข้าไปในพระเยซูคริสต์กลายเป็นพงพันธุ์แล้วเมื่อถึงเวลานั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโอเคธรรมบัญญัติก็สำเร็จแล้วก็หมดบทบาท โอเคฉะนั้นพี่น้องที่รักครับ อย่างที่ผมบอกแล้วก็คือเราจำเป็นต้องเข้าใจอย่างนี้เพราะว่าถ้าใครก็ตามเชื่อพระเยซูคริสต์แล้ว โอเคหรือว่าสอนธรรมบัญญัติให้กับผู้เชื่อในแง่ของมีสิทธิอำนาจยังคงมีสิทธิอำนาจเป็นครูสั่งจงอย่านั่นคือการทำผิดนั่นคือการเล่นชู้นั่นคือสิ่งที่มาจากมารนั่นคือสิ่งที่บิดเบือนที่มาจากมารแล้วทำให้เกิดปัญหาสารพัดที่เราเห็นอย่างที่ผมบอกปัญหาเมื่อวานถ้าพี่น้องมีมีปัญหานะผมจะใส่ไว้ที่ เมนแรกพี่น้องไปดูโอเค สิ่งที่ผมบอกว่าปัจจุบันนี้ตามสันดานของมารมันได้บิดเบือนธรรมบัญญัติที่พระเจ้าได้วางไว้เหมือนกับที่มันทำกับสิ่งอื่นรวมทั้งอีกสามคลิปที่พูดว่าจริงๆแล้วเมื่อคริสเตียนเนี่ยกลับไปทำตามธรรมบัญญัติ โอเคในแง่ของสิทธิอำนาจจงจงอย่าอย่าเนี่ยจริงๆแล้วเขากำลังเล่นล่วงประเวณีเล่นชู้และนำมาซึ่งปัญหาสารพัดที่ผมบอกไปเมื่อวานฉะนั้นจงเข้าใจว่าโอเคธรรมบัญญัติเป็นบทเฉพาะกาลเมื่อเรามาถึงพระเยซูคริสต์เรากลายเป็นพงศ์พันธุ์ธรรมบัญญัติก็หมดบทบาทในการเป็นครูแต่ยังมีบทบาทในการเป็นเงารวมทั้งบทบาทสนับสนุนอย่างที่ผมบอกผู้เขียนทั้งหมดในพันธสัญญาใหม่เมื่อเขาอ้างธรรมบัญญัติรวมทั้งอีกไม่กี่วันผมจะอธิบาย สิ่งที่เกิดขึ้นในพระคัมภีร์ยากอบเขาไม่ได้อ้างว่าสิ่งเหล่านั้นมีธรรมบัญญัติหมายถึงมีสิทธิอำนาจที่เราต้องทำตามเพราะถ้าอ้างอย่างนั้นจะเป็นการอ้างผิดขัดกับหนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่งข้อแปดที่บอกว่าธรรมบัญญัติดีถ้าผู้ใดใช้ถูกก็คือโดยรู้ว่าไม่ได้บัญญัติไว้สำหรับคนชอบธรรมแต่ผู้เชื่อเป็นคนชอบธรรมอย่างนั้นธรรมบัญญัติจึงไม่ได้บัญญัติไว้สำหรับเราให้ผมได้ยินและพูดว่าฉะนั้นจำไว้เมื่อระบบปุโรหิตตอนนี้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนจากระบบของอาโรนเป็นระบบของเมลคีเซเดค พระเยซูคริสต์เป็นแบบนี้ฉะนั้นธรรมบัญญัติก็ถูกเปลี่ยนด้วยจากการที่เคยถูกเขียนที่แผ่นหินภายนอกตอนนี้เขียนที่วิญญาณภายในพี่น้องเข้าใจไหมครับและเราต้องเชื่อฟัง กฎอันนี้ครับแต่ฟังนะในธรรมบัญญัตินั้นพวกเขาพยายามทำตามเพื่อในที่สุดแล้วจะได้ชีวิตซึ่งเป็นไปไม่ได้โอเคธรรมบัญญัติเขียนถึงคนบาปเพื่อในที่สุดแล้วจะบอกให้เขารู้เป็นคนบาปแล้วควบคุมไม่ให้เขาทำชั่วพูดง่ายๆแต่เมื่อเรามาเชื่อในพระเยซูคริสต์ปุ๊บธรรมชาติของเราเปลี่ยนกลายเป็นคนชอบธรรมฉะนั้นธรรมบัญญัติที่เขียนข้างในวิญญาณของเรานั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่ควบคุมให้เราทำชั่วแต่เป็นสิ่งที่บอกให้เราทำสิ่งที่สอดคล้องกับวิญญาณของเราก็คือการเป็นคนชอบธรรมพี่น้องไปสังเกตดูสิ่งที่เขียนอยู่ใน พระคัมภีร์ใหม่นั้นมันจะเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับสิ่งที่อยู่ในวิญญาณเมื่อไหร่ก็ตามที่สั่งให้เราทำอะไรแปลว่านั่นน่ะ วิญญาณของเราเป็นแบบนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่สั่งห้ามก็แสดงว่าวิญญาณของเราไม่ได้เป็นแบบนั้นแค่นั้นเองฉะนั้นจงเข้าใจนะว่าธรรมบัญญัติเป็นบทเฉพาะกาลแล้วเราไม่กลับไปทำตามสิทธิอำนาจของธรรมบัญญัติอีกเพราะการทำอย่างนั้นเป็นการตกอุบายมารและเป็นการทำผิดให้ผมได้ยินเราพูดว่าเอาล่ะ ให้เรามาดูมุมซ้ายล่างเขียนว่า Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่ง แปลว่ารักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็คือภายในสามปีจะถึงปีสองพันยี่สิบแปด สองพันยี่สิบแปดมีความสำคัญก็คือว่าเป็นการครบรอบสองร้อยปีที่โปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทย ดังนั้นเราตั้งใจที่จะเห็นตัวเลขหนึ่งเกิดขึ้นสามตัวก็คือหนึ่งแรกมีผู้เชื่อหนึ่งล้านฟังนะครับผู้เชื่อแท้ไม่ใช่คนที่นับถือศาสนาคริสต์โอเคเราเป็นหนึ่งในห้าหกแสนของผู้เชื่อแท้ผู้เชื่อแท้คือ ผู้ที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าเสด็จมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อช่วยคนบาปให้รอดโดยการตายถูกฝังเป็นขึ้นและใครก็ตามที่เชื่อในพระองค์ไม่ว่าจะเคยเลวร้ายขนาดไหนเหมือนเปาโลที่ข่มเหงคริสเตียนแค่เชื่อก็ได้รับชีวิตนิรันดร์ได้รับความรอดแล้วใครก็ตาม แค่เชื่อในพระเยซูคริสต์โอเคเขารอดแล้วจงมั่นใจในความรอดจงมั่นคงในความเชื่อจงรู้ว่าพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ชำระบาปตลอดไทม์ไลน์อดีตปัจจุบันอนาคตแล้วคุณจำเป็นต้องไม่มีจิตสำนึกว่าตนบาปคุณต้องมีจิตสำนึกว่าตนชอบเพราะว่าการเป็นคนชอบธรรมของคุณไม่ได้เกิดขึ้นจากการกระทำแต่เกิดขึ้นจากการที่พระเยซูได้ทรงไถ่บาปของคุณและเมื่อคุณเชื่อคุณก็ได้รับการยกโทษบาปฉะนั้นจงมั่นใจในความรอดจงมั่นคงในความเชื่อหนึ่งที่สองมีศิษยาภิบาลผู้รับใช้หนึ่งหมื่นหนึ่งที่สามมีคริสตจักรหนึ่งหมื่นแห่งโอเคพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาลหนึ่งคนดูแลหนึ่งคริสตจักรมีผู้เชื่อประมาณหนึ่งร้อยเราจะจบลงด้วยการมีผู้เชื่อหนึ่งล้านคนโอเคภายในปีสองพันยี่สิบแปดให้ผมบอกเราถ้าเราจะกลับใจใหม่ถ้าเราจะครอบครองโอเคแบบกษัตริย์ด้วยการเข้าใจว่าธรรมบัญญัติเป็นแค่บทเฉพาะกาลและเมื่อเรามาถึงความเชื่อในพระเยซูคริสต์ธรรมบัญญัติไม่ได้มีอิทธิพลในการสั่ง โอเคหรือห้ามอะไรเราไม่ครับแค่ใช้สนับสนุนกฎใหม่ที่เขียนอยู่ในวิญญาณของเราพี่น้องจะเป็นต้องรู้นะว่าผู้เชื่อยุคแรกเนี่ยจริงๆก่อนที่จะมีพระคัมภีร์เขียนขึ้นเนี่ยถามว่าเขาอยู่ได้ไงและจำเริญเพราะว่ากฎใหม่เนี่ยเขียนขึ้นในวิญญาณของเราทันทีในวันที่เราเชื่อพระเยซูคริสต์พี่น้องเข้าใจไหมครับกฎใหม่เนี่ยก็คือเข้ามาจริงๆก็คือการเข้ามาของพระวิญญาณที่สอนเราในเรื่องเหล่านี้ นั้นหลังๆถึงมีการเขียนเป็นออยู่บนกระดาษหลังจากนั้นเพื่อยืนยันแต่จริงๆสิ่งต่างๆเหล่านั้นสอดคล้องกับสิ่งที่อยู่ในวิญญาณพูดง่ายๆคือพี่น้องเข้าใจไหมก่อนที่จะมี de facto นั้นโอเคมี de jure เขียนอยู่ในเขียนอยู่ในวิญญาณก็คือสิ่งที่มีอยู่แล้วอยู่ข้างในแต่ยังไม่ได้เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วเขียนทีหลังแต่สิ่งทั้งสองอันที่เขียนในพันธสัญญาใหม่กับสิ่งที่เขียนในวิญญาณนั้นเป็นอันเดียวกันสอดคล้องกันให้ผมได้ยินเราพูดว่าฉะนั้นอย่าลืมพี่น้องที่รักจงมีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชาโอเคจงตั้งใจไม่ใช่แค่ประกาศสร้างสาวกด้วยรวมทั้งประกาศด้วยฤทธานุภาพวางมือรักษาโรคขับผีออกพี่น้องที่รักจงเข้าใจและจงทำสิ่งนี้จงตั้งใจที่จะทำให้ประเทศไทยเป็นของพระเจ้าในรุ่นของเราให้ผมได้ยินเราพูดว่าโอเคตั้งใจช่วยกันอธิษฐานสร้างสาวกทุกวันประกาศถ้าวันไหนไม่ได้ประกาศก็มาเอาคลิปเอาลิงก์ที่อยู่หน้าเฟซของผมไปแปะ โอเคแปะส่วนตัวแปะกลุ่มรวมทั้งพยายามจะประกาศข่าวประเสริฐรวมทั้งฟังนะผมจะเริ่มจัดระบบให้ในช่องของผมเนี่ยในเฟซช่องของผมใน YouTube เนี่ย จะสามารถครอบครองครอบคลุมตั้งแต่ยังไม่เชื่อประกาศให้เชื่อรวมทั้งมีบทเรียนติดตามผมผลผลโอเคสิบบทรวมทั้งถ้าใช้อันเนี้ยก็คือจะเกิดการเกิดผลเพราะว่าบทเรียนติดตามผลของผมเนี่ย เป็นบทเรียนที่เอามาจากของยิงไข่ ซึ่งเป็นคนที่ทำให้เกิดกระแสการตั้งคริสตจักรพี่น้องที่รักจงตั้งใจที่จะทำให้ประเทศไทยเป็นของพระเจ้าในลูกของเราสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำที่เราต้องเน้นเรื่องการใช้ธรรมบัญญัติอย่างผิดๆเพราะว่าสิ่งนี้มันทำให้คนหลงหายสิ่งนี้ทำให้หมายสำคัญหายไปสิ่งนี้ทำให้ไม่มีความตื่นเต้นสิ่งนี้ทำให้ไม่มีประสบการณ์เราต้องโยนการใช้ธรรมบัญญัติผิดๆทิ้งธรรมบัญญัติมาจากพระเจ้าแต่มารบิดเบือนไปดูในโอเคในโพสต์แรกพี่น้องจะเข้าใจเรื่องนี้โอเคหนึ่งที่สี่พี่น้องที่รัก ขอบัตรหนึ่ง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 ถ้าพี่น้องได้รับพรสอนขอบัตรหนึ่งโอเคสแกน คิว อาร์ code หรือว่า นั่นแหละพร้อมเพย์ศูนย์ แปด เจ็ด สาม แปด ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สองโอนมาบาทหนึ่งอธิษฐานเผื่อผมหนึ่งนาทีให้ผมบอกนะเนื่องจากพี่น้องอธิษฐานความเข้าใจของผมในพระคัมภีร์มีเข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่ผมไม่เคยเข้าใจหลายเรื่องตกผนึกเคลียร์ตอนนี้มีเรื่องแยกสอนเยอะมากและแน่ใจได้ว่าถูกต้องตามพระคัมภีร์พี่น้องอธิษฐานโอเครวมทั้งหกโมงครึ่งเนี่ยมีเพลงนมัสการออกโอเคแล้วก็ หนึ่งทุ่มมีคำสอนออกผมอยากให้พี่น้องติดการนมัสการ โอเคบางคนบอกช่วงนั้นยังไม่ว่างก็ใช้เวลาอื่นจัดเวลาอื่นฟังพระคำแล้วก็เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์ช่วยกันกระจายช่วยกัน เข้าใจมาส่งสติกเกอร์หรืออะไรก็ได้ช่วยกันกระจายเพื่อทำให้เกิดการมองเห็นทำให้อัลกอริทึมมันชอบแล้วทำให้สิ่งที่เราได้ยินนั้นโอเคแพร่ไปพี่น้องที่รักครับจงจงทำสิ่งเหล่านี้โอเคอย่าลืมนะถ้าได้รับพรโอนมาบาทหนึ่งอธิษฐานเผื่อผมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ช่วยกันติดตามช่องกด กดอด้วยโอเคกระดิ่งอเพื่อในที่สุดแล้วมันจะเตือนพี่น้องทุกเรื่องเมื่อผมโพสต์ทุกวันจะมีคำสอนทุกวันจะมี อ่านั่นแหละจะมีเพลงนมัสการเข้าไปนมัสการพระเจ้าให้ผมได้ยินแล้วพูดว่าเอาละพี่น้องที่รักครับให้เรารับมหาสนิทซึ่งแปลว่าสนิทมากพระกายของพระองค์แตกหักเพื่อเราหายดีสิ่งดีทั้งหมดของพระองค์เป็นของเรา เราตายถูกฝังฟื้นขึ้นขึ้นมาเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์จงเข้าใจความจริงข้อนี้ตอนนี้เราเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์โอเคเป็นวิญญาณเดียวกันนั่นเป็นสาเหตุที่เราไม่สามารถกลับไปที่ธรรมบัญญัติ ไปฟังจงจงอย่าอย่าซึ่งเท่ากับเป็นการเล่นชู้เพราะว่าคนเดียวที่มีสิทธิ์บอกเราคือสามีฝ่ายวิญญาณคือพระเยซูคริสต์ และเราฟื้นขึ้นมาเป็นของพระองค์จงเข้าใจความจริงข้อนี้ พระฤทธิ์พูดสิ่งดีเพื่อเราเรามีชัยชนะเพราะพระฤทธิ์และเพราะคำพยาน พระฤทธิ์พูดสิ่งดีมากมายแต่สิ่งที่ผมเน้นช่วงนี้ก็คือรู้ว่าเมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์พระโลหิตชำระบาปตลอดไทม์ไลน์ไม่ใช่แค่อดีตแต่อดีตปัจจุบันอนาคตตราบใดก็ตามที่เราเชื่อฉะนั้นจงมั่นใจในความรอดจงมั่นคงในความเชื่อ ดูคลิปด้วยกันโดยเฉพาะในกลุ่มเซลล์โอเค ในครอบครัวของคุณตรงไหนยากหยุดและอธิบายให้เด็กฟังรับมหาสนิทด้วยกันถ้าเด็กๆโตขึ้นมาด้วยการได้ยินคำสอนที่ผมสอนอย่างถูกต้องตามพระคัมภีร์เขาจะไม่หลงหาย เขาจะมั่นใจแล้วก็เขาจะไม่โดนผสมปนเปด้วยพันธสัญญาเดิมใหม่มั่วกำหนดเขาจะเข้าใจว่าเราอยู่ในพันธสัญญาใหม่แล้วเราจะต้องยึดธรรมบัญญัติที่อยู่ในวิญญาณของเรา โอเคเราออกมาจากธรรมบัญญัติเดิมให้ผมได้ยินแล้วพูดว่าดำเนินชีวิตในชัยชนะผมอวยพรคุณว่าคุณเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะความมั่งคั่งการเจริญรุ่งเรืองพี่น้องที่รักถ้าคุณต้องการอะไรโดยเฉพาะฟังนะคำถามให้ผมบอกอย่างนี้ผมสงวนไว้สำหรับคนที่ ถามคำถามที่เกี่ยวข้องกับบทเรียนนะบางคนไม่ไม่ไม่ฟังสิ่งที่ผมสอนแล้วก็ไปอ่านไปเรียนจากคนอื่นแล้วก็มาถามผมผมไม่ตอบ โอเคผมตอบเฉพาะสิ่งที่เกี่ยวข้องกับบทเรียนและหนุนใจพี่น้องว่าลองเรียนสักสิบวันถ้าในสิบวันนี้คุณไม่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่คุณไม่เห็นพระเจ้าแตะต้องรักษาสุขภาพหรืออวยพรเรื่องไหนไม่ต้องฟังอีกแต่ถ้าภายในสิบวันคุณเห็นบางสิ่งบางอย่างเห็นการแตะต้องการอวยพรความตื่นเต้นเข้าใจพระคำมากขึ้นฟังทุกวัน แล้วเห็นตัวเองจำเริญขึ้นจากพระสิริสู่พระสิริโอเคให้เราทั้งหลายพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นกดชาโลมขอพระเจ้าครับ อาเมน